บิ่งเด้อเอา
เอาแล้ว
อึบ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 อุ้ยตัวเด้อบอนี่
วู้ย ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง
เก็บเบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง
ดูวิ่งดูวิ่ง โอ้โหวิ่งโอ้ยปลานิล
โอ้ใหญ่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 พี่บอยอย่าหลุดเด้อรอบนี้
เดี๋ยวเร็วที่รถไม่เหมือนโอ้ยติดหญ้าอีกแล้วอ่ะ
ลงบ่ แต่ว่าหลุดบ่ข่อยว่าหลุด
ติดหญ้าอีกแล้ว ติดหญ้ามันทำให้ยืด
ข่อยว่าหลุดเด้ นี่
หอมปลาไม่ค่อยได้ให้อาหารจ่อยๆหน่อย
เป็นไงป่ะนี่ล่ะ
ปลาไม่ได้ให้อาหารแล้ว
ใช่ละ เอาโซ่นะโซ่นะ
เห็นไหม
เฮ้ยธรรมดาเหรอเนาะคนเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงปลาก็ได้กินปลาเนาะยาย
อ๋อ บอกตัวเองเนาะ
เอ๊ะ
จะตกจะโอ้
อู้ด่ะอีกแล้วคุบไปคุบไปคุบไปแล้วค่ะกระตุกแล้ว เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อึบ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 อุ้ยตัวเด้อบอนี่
วู้ย ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง
เก็บเบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง
ดูวิ่งดูวิ่ง ใหญ่โอ้ใหญ่กว่าเดิมโอ้ย
เอา
ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม ดูวิ่ง
มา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  มา
บอกตัวเองก็ต้องตก เลี้ยงเองตกเอง เฮ้ยทับทิมแล้วนะเฮ้ย
เอามันเป็นตัวเดิม ใส่ละใส่ละใส่ละ พี่พี่พี่
โอ้วิ่งโอ้ยปลานิล
โอ้ใหญ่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 พี่บอยอย่าหลุดเด้อรอบนี้
เดี๋ยวเร็วที่รถไม่เหมือนโอ้ยติดหญ้าอีกแล้วอ่ะ
ลงบ่ แต่ว่าหลุดบ่ข่อยว่าหลุด
ติดหญ้าอีกแล้ว ติดหญ้ามันทำให้ยืด
ข่อยว่าหลุดเด้ นี่
หอมปลาไม่ค่อยได้ให้อาหารจ่อยๆหน่อย
เป็นไงป่ะนี่ล่ะ
ปลาไม่ได้ให้อาหารแล้ว
ใช่ละ เอาโซ่นะโซ่นะ
เห็นไหม
เฮ้ยธรรมดาเหรอเนาะคนเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงปลาก็ได้กินปลาเนาะยาย
อ๋อ บอกตัวเองเนาะ
เอ๊ะ
จะตกจะโอ้
อู้ด่ะอีกแล้วคุบไปคุบไปคุบไป
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
มา คุบไปได้เขาบอกว่าเป็นเซียนป่าเด้นี่
นี่ แทงมือ
แทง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 
แทงมือ แทงมืออีก โอ้
มันอยู่ในหนามเว้ย
แทงมืออีก
หลุดเบิกอ้าวได้บ่เนาะ อู้ได้จ้าได้จ้านี่เซียนป้าเซียนป้าได้อยู่ได้อยู่เอาโยนมา
โอ้ย
โยนขึ้นมา ปึ๊บ ฮี ผลประกอบการนะจ้าตกเล่นๆซื่อๆมานี่บ่ได้เอาจริงนะจ้าโจ นี่
เกือบไม่ได้
<laughs> โอ้ ย
เกือบตัวจะเป็นหลุดตัวที่สองละ
ไปจ้าเบิ้ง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 